เละเละเละครับ จะไปนอนไหนดีอะคืนนี้ จะไปนอนที่ไหนดี ครับพาพวกเรานะครับมาตะลุย กางเต็นท์ที่แหลมคอกวางนะครับในช่วง ฝนตกนะครับตอนนี้จังหวัดชุมพรเนี่ยฝนตกมากๆเลย ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับวันนี้วันที่ สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ แต่ผมก็ยังติดใจในบรรยากาศของแหลมคอกวางอยู่นะครับที่ตำบลนาทุ่ง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับตรงนี้ก็เป็นที่เงียบสงบสามารถที่จะมานั่งทำงงทำงานอะไรได้ โอ้ หมาไม่รู้เจอลิงเต็มหมดแล้วฮะ โอ้ย เดี๋ยวต้องไปดูสถานที่ก่อน ว่าจะมีลิงกวนหรือเปล่า ลิงเยอะนะครับ นี่ครับ โอ้โห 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 อุ้ย เนี่ยผมเห็นตรงนี้ครับที่มีศาลาด้านหน้าเนี่ย หลังคาสีฟ้าๆเนี่ย ผมว่าสามารถที่จะกางเต็นท์ได้ โอเค เดี๋ยวลองไปสำรวจกัน ว่าเป็นยังไง ครับเพื่อนๆครับในยามที่ ฝนตกนะฮะ ก็ผมเลือกที่แหลมคอกวางในคืนนี้นะครับเพื่อที่จะมา นอนเต็นท์ สักคืนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีที่สบายที่สบายเยอะแยะนะครับแต่ว่า ผมเห็นว่าที่เนี่ยมันเงียบดีนะครับแล้วก็ในคืนที่ฝนตกด้วย อาจจะนั่งทำงงทำงานไป แล้วก็ชมบรรยากาศไป คืนนี้ต้องเงียบแน่นอนครับ เพราะว่าเรือทะเลก็อาจจะไม่ออก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยที่ จังหวัดชุมพรเนี่ยฝนกำลังตก ตกตั้งแต่เมื่อวานครับ วันนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกา เมื่อวานเริ่มตกตั้งแต่เมื่อวานเลย เมื่อคืนตกหนักมาก คืนนี้ก็ไม่รู้สภาพเป็นยังไง โอเค แต่ว่าเนี่ยบรรยากาศแค่เนี้ย เตรียมเสบียงมาเล็กน้อย นะครับ มีน้ำมีอะไรมาเล็กน้อย นี่มีกุ้งมาด้วย กะว่าเดี๋ยวต้มข้าวต้มร้อนๆครับ โอเค แหลมคอกวาง หรือว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือหัวโม่งนะครับ ชุมพร ให้ดูบรรยากาศหน้าเต็นท์นะครับ ก่อนที่จะพบค่ำ เนี่ยผมว่าในวันที่ฝนไม่ตกนะ น่าจะมีคนมาอยู่ มาเที่ยวพักผ่อน มาเที่ยวนั่งเล่นอยู่พอสมควร นะครับ ชื่อแหลมคอกวาง มีป้ายบ่งบอกชัดเจน เนี่ยมีร่องรอยครับ มีร่องรอยของการ จุดไฟ มีร่องรอยของอารยธรรมต่างๆ ช่วงนี้ฝนซาไปพักหนึ่งนะครับ ก็เลยพามาดู ห้องน้ำเสียดายห้องน้ำครับ ไปดูแล้ว เสียดายงบประมาณมากๆ เละเทะไปหมด เนี่ยครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหน้าโน้น นี่ร่องรอย อารยธรรม เนี่ยมี เดินลงไปดูหน่อย ฝนตกนะครับ แต่ว่าไม่มีลม หรือว่าอาจจะมีคืนนี้ก็ไม่ทราบ นี่ชุมพรบ้านผม ลงไปสำรวจใกล้ๆ นี่ครับ นี่อีกฟากหนึ่งนะ ของแหลมคอกวาง มันมีสองฟาก มันติดทะเลทั้งสองฟากอะครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฟากหนึ่ง ฟากนี้จะคลื่นจะแรงกว่าฟากโน้นนะครับ มันเป็นแหลมออกไปนะครับ มันก็เลยติดทะเลทั้งสองฝั่ง จัดการกุ้งก่อนครับ เดี๋ยวทำข้าวต้มกุ้ง หัวออก นี่แบบเนี้ย ใส่กุ้งเลยนะ ใส่แบบจุกๆเลยครับ ขอนึ่งกุ้งไปด้วย อากาศแบบนี้ครับ ข้าวต้มกุ้งแจ่มๆ อุ้ยร้อน ลุกตายครับ เสียดายไม่ได้พกเครื่องปรุงมา อันนี้กุ้ง กุ้งนึ่งครับ แวะ ทำข้าวต้มกุ้งไปด้วยกินกุ้งนึ่งไปด้วย อืม ไป จะได้อยู่อะ เหมาะเลยครับข้าวต้มกุ้งกับ บรรยากาศแบบนี้ อืม กำลังจะหลับพอดีครับ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้ว พอดีเห็นไอ้ หมาบัดดี้มันเห่า เนี่ยมีเรือมาโผล่อยู่ เหมือนกับว่ากำลังดึงอวนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่มั่นใจ อวนหรือปล่อยอวน เนี่ยตื่นมาตอนเช้าครับ สภาพ ทั้งลมทั้งฝน รีบเก็บเต็นท์ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ ในการนอนเต็นท์ ผมวางจุดเต็นท์ได้เหมาะมากนะครับ เมื่อคืน เพราะว่า ช่วงเช้ามืด ฝนสาดมาอยู่รอบเลย เนี่ยดูกิ่งไม้ เต็มเลยครับกิ่งไม้ ทั้งลมทั้งฝนครับ ถือว่าเละ โอเคครับ เจอกันใหม่ พเนจรนอนเต็นท์ในคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละ โอ้โห